อันนี้ก็เหมาะกับการทำ
สเต็กกินเองที่บ้าน
สเต็กกินเองที่บ้านได้นะคะ
หรือว่าใช้เป็นหมูกระทะก็ได้นะคะ
เป็นกระทะร้อน
ก็คือใส่เนยแล้วก็ใส่หมูไปเลย
ใส่เนยแล้วก็ใส่หมูไปเลยนะคะ
เบคอนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ย่างเบคอนกินตอนเช้า
ย่างเบคอนได้นะคะ
เบคอนคลาสเบคอนนะคะ
ทำไข่ดาวก็ได้นะคะ
ได้ค่ะสารพัดประโยชน์
ตัวนี้ราคาตัวนี้ราคาอยู่ที่กี่กี่บาทนะคะ
รุ่นนี้เท่าไหร่นะ รุ่นนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นหยักนะคะ
เหมือนเหมือนเจ็ดร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
มันเหมาะสำหรับทำสเต็ก
ทำย่างสเต็กเนาะ grill สเต็กนะคะ
ค่ะ ถ้าถ้าทำเป็นพวกไข่ดาวหรือว่า
เอียงเอียงดีๆ แนะนำพื้นเรียบดีกว่า
ใช่ค่ะ แนะนำเป็นตัวเลือก
ก็อันนี้ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะคะ
หรือว่าอีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นรุ่นประหยัดกว่านี้มันจะเป็นรุ่นเหล็ก
แต่ว่ามันอาจจะหลุดเคลือบได้
ธรรมดาสามร้อยกว่าบาท ไม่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 ได้เคลือบมาค่ะ ตัวนั้นไม่ได้เคลือบ
อ๋อ มันไม่ได้เคลือบตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ลูกค้าต้องขัดแล้วก็ใช้บ่อยๆ ไม่เป็นสนิม อันนั้นราคาจะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาท
โอเค แต่อันเนี้ย อันเนี้ย confirm เลยว่าไม่กล้าจับนะมันร้อน แต่ว่าปกติอะงานตัวเนี้ยงานดีเลยล่ะ
งานดีค่ะ
แล้วก็งานเป็นเหล็กแท้ๆ ต้องบอกว่าพองานเป็นเหล็กแท้ๆเนี่ย
สวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ คืองานแบบเนียบงานสวย
งานสวยค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ตัวนี้เอาไปย่างเนื้อได้ ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้
ค่ะ
แล้วก็เอาประยุกต์เอามาขายอะไรได้ไหมคะทำแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะ
ได้
แฮมเบอร์เกอร์ขายผ่าน Grab ก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ สนุกสนานเฮฮา มีคอนโดมิเนียม
เออจริงๆน่าลองทำเนาะเอาขนมปังมาชามาทำเนี้ยทำแบบว่าเออ
ใช่ใช่ มีคอนโดมิเนียมนะคะ เปิดร้านผ่าน
ได้
Grab ได้เลยค่ะ อันนี้ลงทุน เจ็ดร้อย หกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะคะ วันนี้พอดี อันนี้เราก็ทดลองเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นของ Lucky Flame นะคะอย่างที่บอกว่าปกติงานเราจะขายงานโรงแรมเท่านั้นนะคะ
ลัคกี้เฟรมค่ะ
<laughs> โดยปกติ ช่วงนี้ก็เหงาเหงานะคะ
ถ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะแถมฟรีหม้อชาบูค่ะ
ค่ะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองพัน
สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
สองพันสี่ร้อยห้าสิบใช่ค่ะ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
กล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีแต่งานคุณภาพเท่านั้นนะคะ ที่เราเอามาขายนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าขายเองยืนยันเองสาบานได้ค่ะว่าพยายามเอาของที่ดีมาให้ลูกค้าได้งานดีนะคะ
งานดีค่ะ
เอ่อสั่งซื้อกับเราผ่านเว็บไซต์ผ่าน Shopee หรือใต้ลิงก์นี้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เหงาสุดฤทธิ์นะคะ ออกมาไลฟ์ไม่ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ ถ่ายวิดีโอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืมกด
อันนี้เป็นเหล็กแท้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันมันไอ้นี่ได้นะคะ
ปิดก่อนนะคะ
เนาะ
โอเคค่ะ
ถ้าเอาเนื้อมาย่างน่าจะเห็นชัดเลย
แจ๋
ค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ
เทสกระทะร้อนกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
กระทะร้อนกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า คือคุณสมบัติของเตาแม่เหล็กไฟฟ้า มันจะต้อง มันจะต้องพื้นผิวมันนะคะเห็น
เห็นไหมคะ น้ำเดือดปุดๆละ
น้ำเดือดผุดๆแล้วเห็นไหมคะ
นี่เราต้องทำ